ต้องยืนรอคิวกันเลยโหดูนะครับ ก็เป็นแป้งสุดพิเศษของทางร้านเลยนะครับ ทางร้านนี้ก็จะเป็น แป้งผสมพิเศษนะครับเป็นแป้งลูกตาลแป้งใบเตยนมสดนะครับ ก็จะหาชมยากแล้วนะครับขนมลูกเต๋านะครับ มาเจอกันได้นะครับที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรครับ นี่นะครับโอ้โหเนื้อปลากายล้วนๆเลยนะครับมันจะเป็นปลาเผานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นปลาทับทิมเผาเกลือนะครับ ก็เป็นกุ้งกล้ามกรามเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ โอ้โหนี่นะครับไซส์550 บาทนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับ วันนี้พานิชแนลก็พามาที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มาที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรนะครับ ก็จะมีของขายอย่างเยอะเลยครับ โดยเฉพาะมีทั้งกุ้งเผาปลาเผา มีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวพานิชแนลก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในนะครับ ไป ครับก็ ยืนรอ โรตีกันเลยนะครับ นี่นะครับต้องจับบัตรคิวนะครับ ต้องยืนรอคิวกันเลยโหดูนะครับ ก็เป็นแป้งสุดพิเศษของทางร้านเลยนะครับ ทางร้านนี้ก็จะเป็น แป้งผสมพิเศษนะครับเป็นแป้งลูกตาล แป้งใบเตยนมสดนะครับ หอมมากเลยนะครับ ทำคล่องเลยนะครับนี่ครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ก็จะ เอาขึ้นแล้วนะครับ แล้วถัดไปนะครับ ก็เป็น ขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อน ขนมลูกเต๋าใช่ไหมครับ ขนมทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เขามีเยอะจริง ๆ เลยนะครับ ก็จะหาชมยากแล้วนะครับ ขนมลูกเต๋านะครับ มาเจอกันได้นะครับ ที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรนะครับ นี่นะครับต้องเรียงกันแบบอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นไส้อะไรอะครับป้า
นี่ถั่วกับเผือกจ้ะ
โอ้ถั่วกระเผือกนะครับนี่นะครับ
น้ำเขาให้น้ำแข็งที่ เขาน้ำแข็งอีกเข้ามา
ขนมลูกเต๋านะครับ เขาจะทำกันอย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วก็มาอีกร้านนึงครับ อันนี้เขาเรียกว่าทอดมัน
อร่อยนะคะทอดมันปลากาย
ปลากายเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โห
ชิมได้ค่ะ อร่อยค่ะปลา
ดูนะครับโอ้โหเนื้อ
ชิมไหมชิมได้นะ
ปลากายล้วนๆเลยนะครับ ครับหอมมากเลยนะครับ ไอ้นี่เป็นเนื้อปลากายเลยใช่ไหมป้า โอ้นะครับ นะครับก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็คึกคืนกันเป็นพิเศษเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็นกุ้งน็อกนะครับคุณภาพไม่เหมือนกุ้งเป็นในราคา280 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็คือทั้งปิ้งให้ได้เลยใช่ไหมครับทำให้สำเร็จรูปพร้อมน้ำจิ้มเลยใช่ไหมครับโอ้ นะครับเห็นพี่เขาแจ้งมานะครับมาเป็นกุ้งน็อกก็จะเป็นไซส์รวมก็คือ450บ้างแล้วก็550บ้างเลยเอาน็อก นะครับ อ๋อนะครับส่วนใหญ่เป็นกุ้งลอกคราบนะครับนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นกุ้งลอกคราบนะครับก็เป็นกุ้งนิ่มนะครับ อันนี้นะครับไซส์550นะครับ ดูนะครับก็พานิชแนลก็จะตักให้ดูนะครับ ไซส์550นะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โหดูนะครับ โอ้ไซส์อย่างใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมก็กี่ตัวโลครับ
ประมาณ9ตัวโล10ตัวโล
โอ้นะครับโอ้โห9 ถึง 10 ตัวโลนะครับขอบคุณครับ ครับ ก็เป็นกุ้งกล้ามกรามกุ้งแม่น้ำนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ โอ้โหนี่แหละครับไซส์550 บาทนะครับ นะครับโอ้ นี่เขาก็ปิ้งด้วยความมั่นใจเลยนะครับดูนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาเผานะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ปลาทับทิมเผาเกลือนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นหอยแครงนะครับโอ้โห ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ โอ้ตรงนี้ก็เป็นข้าวต้มมัดนะครับก็เป็นปลาดุกย่างใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น สะเดาใช่ไหมครับโอ้ทางร้านเขาทำเองเลยนะครับดูนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเป็น
หอมทอดค่ะ
หอม หอมทอดนะครับดูนะครับโอ้โห น่าทานมากเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าจะซื้อสะเดาปลาดุกย่างกลับบ้านนะครับ มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ของที่อร่อยทุกอย่าง
โอ้โหนะครับสวัสดีครับ เราก็ไปอีกร้านหนึ่งนะครับปลาช่อนเผาเกลือนะครับ ปลาช่อนเผาเกลือตัวเท่าไหร่ครับพี่ครับ280ใช่ไหมครับโอ้โหดูนะครับ ก็เขาก็จะมีราคาบอกชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหอยหวานนะครับดูนะครับ โล240กับ260นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นไซส์500นะครับดูกันนะครับเนี่ยครับ ก็กี่ตัวโลครับตอนนี้ โอ้นะครับ ดูอ๋อนะครับ เนี่ยนะครับก็8คู่ด้วยนะครับอ๋อนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์500ใช่ไหมครับโอ้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นกุ้งเป็นๆเลยนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับหรือว่ากุ้งก้ามกรามใช่ไหมครับโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม ก็นี่นะครับก็ที่ร้านพี่นิตยาเขานะครับ ก็อันนี้ไซส์เท่าไหร่อะครับ ขอดูหน่อยครับโอ้ โหดูนะครับอย่างเยอะเลยนะครับเป็นๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ ไซส์350นะครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้เราก็มาดูที่ไซส์550นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยเทียบกับมือนะครับเนี่ยฮะไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหดูนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเผาสำเร็จรูปเลยนะครับ ก็เขาจะมีน้ำจิ้ม พร้อมให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ปลาทับทิมตัวเท่าไหร่อะครับ อ๋อเหลือปลาช่อนนี่แหละครับ อ๋อนะครับนี่แหละครับปลาช่อนเผาเกลือนะครับโอ้โห หอมมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดินเพลินๆเลยนะครับ ก็มาที่ร้านนิตยาสอกุ้งเผานะครับสาขา2นะครับ โอ้ น่าสนุกมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ กุ้งเพื่อนแพรวนะครับโอ้เยอะ นะครับก็ที่นี่เขาก็จะมีปลาตากแห้งด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดแดดเดียวนะครับ โลละ280นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่อนโลละ250นะครับนี่นะครับ โอ้น่าทานมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาดุก แดดเดียวเหมือนกันนะครับ ปลาดุกโลเท่าไหร่ครับ โอ้นะครับปลาดุกโล200นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขนมบ้าบินนะครับ ขายยังไงอะครับ
40 3อย่างร้อย
อ๋อนะครับโอ้นี่ก็จะมีขนมลูกเต๋าด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโรตีสายไหมนะครับ บังหมัดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็เจนก็ทำแป้งเลยนะครับ แป้งที่กินกับโรตีสายไหมนะครับ นี่นะครับโอ้
แป้งร้อนๆเลยค่ะคุณพี่ถามได้นะแป้งใหม่ๆ
อันนี้ก็เป็นร้านเจ๊ปุกนะครับปลาร้าสับกุ้งสดนะครับ ปลาร้าโบราณแจ่วปลาร้านะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ นรกแมงดานะครับ นี่ปลาร้าสับกุ้งนะครับท่านผู้ชม ถัดไปก็จะเป็นปลาร้าโบราณนะครับ
ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแจ่วกุ้งนะครับ โอ้โหนี่นะครับ เป็นหน่อไม้ต้มเลยนะครับโอ้ ต้มกับใบย่านางนะครับโอ้ย น้ำลายหกเลยนะครับโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ใส่ตู้เย็นเก็บได้นะ
อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับเผือกมันสาเก ชาวตาลเชื่อมนะครับโอ้โห
อันนี้100
นี่ก็จะเป็นสาเกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมันเชื่อมนะครับโอ้โห
มีจ้ะ ไม้ยาวได้ไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นลูกตาลเชื่อมนะครับโอ้โหน่าทานอันนี้ก็จะเป็นเผือกเชื่อมนะครับ
มีมะตูมด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็น มะตูมนะครับ นะครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับพานิชแนลขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดินเล่นอย่างสนุกมากเลยนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ